นี่นะครับ ยังดำๆอยู่เลยนะครับ ดูหลังจากที่ฟลัชชิ่งนะครับสีก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอียงให้ดูนะครับนี่นะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิก FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรถไถคูโบต้า นะครับ L3608SP นะครับผมซึ่งก็จะเปลี่ยนถ่ายแบบฟลัชชิ่งนะครับ1รอบนะครับด้วยเจ้าตัว Twister Lubricant นะครับ ซึ่งถังนี้ผมได้เหลือมาจากการฟลัชชิ่งรถยนต์นะครับ ซึ่งรถยนต์ใช้ไปแล้ว12 ลิตรนะครับอันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ6 ลิตรนะครับก็จะใช้กับรถไถคูโบต้าคันนี้ได้พอดีเลยนะครับผม โอเคนะครับซึ่งอุปกรณ์ก็จะมี น้ำยาฟลัชชิ่งนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องรถไถ นะครับแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปปลด น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่ใต้ท้องรถออกก่อนนะครับโอเคครับ ในส่วนของน็อตถ่ายนะครับก็จะอยู่ใต้เจ้าตัวกรอง นะครับ ดีเซลตัวนี้นะครับก้มลงมา นี่เลยนะครับตรงๆนะครับ ก็จะเห็นในส่วนนี้นะครับ นี่ จะมีอยู่2ตัวนะครับติดกันเลยนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็ขันออกมาทั้ง2ตัวนะครับ โอเคนะครับผมขันได้เลยครับ โอเคนะครับพอเราถอดน็อตข้างล่าง นะครับที่ถ่ายเรียบร้อยก็อย่าลืมเปิดนะครับ ในส่วนของที่เติมน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ น้ำมันเครื่องข้างล่างนะครับมันไหลลงได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ปล่อยให้ไหลให้หมดนะครับยังไม่ถอดกรองนะครับ ผมจะฟลัชชิ่งนะครับ1รอบก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนกรองออกนะครับ โอเคนะครับพอน้ำมันเครื่องไหลออกจนหยดนานๆทีแล้วก็ ปิดน็อตเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเอา กระมังที่รองน้ำมันเครื่องออกนะครับก็จะปิดน็อตนะครับแล้วก็จะเติมน้ำมันฟลัชชิ่งลงไปนะครับโอเคนะครับผม นี่ครับก็จะใช้เป็น Twister Super Lubricant นะครับเติมเข้าไป นะครับในส่วนของที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับจุดนี้นะครับ โอเคนะครับผมจะเติมไปทั้งหมดเลยที่เหลือนะครับเหลืออยู่ที่6ลิตรพอดีเลยนะครับเติมทั้งหมดนะครับผมจะฝัดได้แค่รอบเดียวนะครับ โอเคครับผม ก็รอให้ครบ15นาทีแล้วดับเครื่องนะครับผมโอ โอเคนะครับครบ15นาทีแล้วนะครับก็ต่อไปก็จะเปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งเลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนกรองนะครับอันนี้ก็ฟลัชชิ่งตามผู้ผลิตนะครับที่เขาบอกในถังน้ำมันว่า เดินเครื่องโดยไม่แตะคันเร่งนะครับ15นาทีนะครับโดยใช้รอบเดินเบาครบ15นาทีเราก็จะถ่ายทิ้งนะครับ โอเคนะครับผม ก็ดูว่าน้ำมันมันจะ ดำขนาดไหนนะครับ โอ้นะฮะนี่ครับสภาพ นี่ครับโอ้สภาพดำมาก แต่จะสังเกตเห็นว่าน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาดีนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันฟลัชชิ่งนะครับมันทำให้ ไหลสังเกตนะครับไหลออกมาโจ๊กเลยนะครับ แต่สีน้ำมันเครื่องนี่ยังแบบโอ้ ดำมากนะครับอันนี้ผมเหลือแค่ฟลัชชิ่งแค่รอบเดียวนะครับถ้า ใครที่สามารถฟลัชชิ่งจนใสได้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็รอบนี้ก็คือของผมมันหมดน้ำมันพอดีนะครับเลยได้ฟลัชแค่รอบเดียวนะครับผม พอไหลใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมจะถอดกรองออกนะครับเปลี่ยนกรองใหม่เลยนะครับผมโอเค ก็จะใช้โซ่มอไซค์นะครับในการถอดกรองนะครับ ซึ่งเราไม่มีตัวถอดนะครับก็จะใช้โซ่กับ คีมล็อกนะครับในการถอด นะครับก็บิดทวนเข็มนะครับก็ออกแล้วครับ โอ้นะครับ สังเกตดูน้ำมันมันจะใสนะครับ น้ำมันที่ไหลออกมันจะไหลได้ดีกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่น้ำมันเครื่องเดิมมันจะหนืดมากนะครับเพราะว่า ผ่านการใช้งานแล้วก็สะสมในเครื่องมานานนะครับก็สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของคูโบต้านะครับถ้าเปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนตามรอบตลอดนะครับตามที่คู่มือกำหนดนะครับมันก็ยังดำขนาดนี้นะครับ ก็ลองฟลัชชิ่งดูนะครับผมได้ฟลัชชิ่งจากรถยนต์ มาบ่อยๆนะครับก็ลองมาฟลัชชิ่งกับรถในการเกษตรดูก็โอ้โห สกปรกจริงๆนะครับสังเกตดูจาก เครื่องยนต์มันทำงานก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจะกินน้ำมันพอสมควรนะครับ ลองฟลัชชิ่งดูหนึ่งครั้งก็จากสภาพเลยนะครับดำนี่ครับ น้ำมันเครื่องจากที่ฟลัชชิ่งออกมานะครับสีไม่ต่างจาก ถ่ายครั้งแรกเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไหลออกมาได้ดีขึ้นนะครับมันไปชะล้าง นะครับที่เป็น คล้ายๆกับโคลนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้มันไหลให้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยน ใส่กรองตัวใหม่แล้วก็จะเติมน้ำมันเครื่องของศูนย์ นะครับน้ำมันเครื่องก็จะใช้เป็นของเดิมนะครับของศูนย์นะครับคูโบต้า นะครับก็จะใช้ของศูนย์มาตลอดนะครับ คันนี้ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ6ลิตรนะครับ พร้อมเปลี่ยนกรองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอให้มันไหลให้หมดแล้วจะเปลี่ยนพร้อมกันเลยครับโอเคครับโอเคนะครับพอน้ำมันเครื่องไหลหมดแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ใส่กรองตัวใหม่เข้าไปนะครับ กรองตัวใหม่นะครับของ คูโบต้าพาร์ทเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเวลาใส่กรอง ก็ให้ท่านเอาน้ำมันเครื่องนะครับ ชโลมในส่วนของโอริงตัวนี้ เพื่อที่จะให้เวลาเราหมุนเข้าไปนะครับมันก็จะแนบสนิทกับ เจ้าตัว body ของรถนะครับ บางๆนะครับ หมุนเข้าไป ก็ค่อยๆหมุนด้วยมือนะครับให้มันลื่นๆนะครับหมุนเข้าไปให้สุด นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา จริงๆหมุนแค่ด้วยมือก็พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะดูดของมันเองนะครับ มันจะแน่นนะครับหมุนแค่ตึงๆมือนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าไปหมุนอัดหนักเกินนะครับเดี๋ยวเกลียวหวานก็จะเสียหายกันไปใหญ่นะครับ ก็เอาแค่ให้แน่นนะครับแน่น พอดีพอดีนะครับต่อมาก็เดี๋ยวก็จะพาไปเติมน้ำมันเครื่องนะครับในจุดนี้นะครับ ปิดน็อตถ่ายให้เรียบร้อยก็จะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับโอเคนะครับ ปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่น้ำมันเครื่องไหลออกหมดแล้วนะครับ ก็จะปิดให้ สนิทนะครับขัน แค่พอตึงๆมือนะครับไม่ต้องอัดไปแรงมากครับเดี๋ยว เกลียวมันจะเสียนะครับ พอ โอเคนะครับหลังจากที่ปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ใช้กรองเสร็จแล้วนะครับต่อมาจะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับผมจะใช้เป็นขวด น้ำอัดลมนะครับมันจะพอดีเลยนะครับ เสียบเข้าไปนี้นะครับโอเคนะครับจากนั้นก็จะเติมน้ำมันเครื่อง นะครับของ น้ำมันเครื่องตราช้างเข้าไปนะครับทั้ง6ลิตรเลยนะครับ เอาเลย โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวก็จะปิด ฝานะครับ ฝาเติม ปิดฝาเรียบร้อยนะครับจากนั้นเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คระดับกันนะครับผมจะอยู่ฝั่งไดสตาร์ทตรงนี้นะครับดึงออกมา ครับเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ ก็เสียบเข้าไปใหม่ให้สุด นี่เลยนะครับสังเกตดูน้ำมันเครื่องนะครับใสๆเลยนะครับ นี่ครับอยู่ในระดับที่เป็นขีดบนนะครับนี่ครับตรงนี้คือขีดบนนะครับ ใสๆนะครับ ปกติมันจะดำนะครับนี่มันใสนะครับ หลังจากฟลัชชิ่งไปหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการฟลัชชิ่งเดี๋ยวจะพาไปดูเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมได้ถ่ายครั้งแรกนะครับแล้วก็กับการฟลัดออกมาหนึ่งครั้งนะครับว่ามันจะดำขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูน้ำมันเครื่องที่ผมได้ถ่าย อันนี้คือขวดแรกนี้นะครับที่ยกให้ดูก็คือขวดที่ได้ถ่ายออกมา จากเครื่องนะครับส่วนในขวดที่2ตัวนี้ หลังจากที่ฟลัชชิ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูความต่างนะครับ เดี๋ยวแค่เอียงให้ดูนะครับแบบนี้ ดูสภาพที่มันติดนะครับ นี่ครับที่มันติด นี่ครับเดี๋ยวจะเอียงให้ดูให้มันติดฝาดำๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ ยังดำๆอยู่เลยนะครับ ดูหลังจากที่ฟลัชชิ่งนะครับสีก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอียงให้ดูนะครับนี่นะครับ ความใสมันก็เห็นได้ชัดเจนนะครับใช้ฟลัชชิ่งของ Twister นะครับดูนะครับ เหมือนมันดึง คราบน้ำมันเครื่องเดิมนะครับออกมาหมดเลยนะครับติดน้ำมันมาหมดเลยนะครับ เห็นสีดำๆนะครับแต่ว่าความใสต่างกันนะครับ นี่นะครับเอียงให้ดูชัดๆเลยนะครับ สีที่ติดขวดนะครับ กับของเดิมๆที่ถ่ายออกมาจากรถนะครับเดี๋ยวเอียงให้ดู นี่ครับยังดำติดอยู่เลยนะครับ สีก็ไม่ต่างกันนะครับดำเหมือนกัน ก็ ลองไปฟลัชชิ่งกันดูนะครับในส่วนของรถ พวกรถเกี่ยวรถ ไถนะครับที่ใช้งานหนักๆนะครับก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับก็เปลี่ยนตลอดนะครับทุกๆ200 ชั่วโมงนะครับเปลี่ยนตามคู่มือแต่ก็ สภาพก็แบบนี้เลยนะครับถ้ากรณีที่เราเปลี่ยนน้ำมันใหม่เข้าไปนี่ครับก็ไม่แบบนี้นะครับ เวลาเราดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องมาดูมันก็จะไม่ใสนะครับเพราะว่า ในเครื่องค่อนข้างสกปรกนะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นความรู้ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับในรถการเกษตรนะครับก็ลองฟลัชชิ่งกันดูแบบนี้นะครับสักครั้งหนึ่ง นะครับใครที่มีงบก็ซื้อมาฝัดสัก2รอบนะครับเพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ ค่อนข้างเยอะนะครับรถไถก็ถ้าเครื่อง36นะครับก็อยู่ที่6ลิตรนะครับ อย่างรถเกี่ยวก็ ใช้อยู่ที่9ลิตรนะครับค่อนข้างจะใช้เยอะพอสมควรนะครับก็จะต้องใช้งบประมาณนะครับในการซื้อถ้าจะฟลัชชิ่งนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็นความรู้นะครับให้กับเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับหากมีข้อมูลส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับที่พูดผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ครบถ้วนยังไงก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ